วันนี้ AutoThai จะพาทุกคนออกเดินทางไปสัมผัสโลกของการเดินทางที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ลึกถึงมาก่อน โลกที่ซ่อนอยู่หลังไฟหน้าแรงม้าของรถทัวร์วิ่งยาวบนท้องถนนทั้งกลางวันและกลางคืน โลกของบริษัทเดินรถที่ใครหลายคนเห็นผ่านตา แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเขามีเรื่องราวมากว่าการพาคุณจากจุด A ไปจุด B และบริษัทที่เราจะพาไปวันนี้คือหนึ่งในแบรนด์ที่โด่งดังเรื่อง ความเร็วความตรงเวลาและความแน่นของรอบรถ ชื่อที่แฟนรถทัวร์ต้องร้องว่าโอ้โห ถ้าพูดถึงภาคอีสานและภาคเหนือต้องเคยนั่งสักครั้งแน่นอนนั่นคือโชคอนันต์ทัวร์โชคอนันต์ทัวร์หนึ่งในค่ายรถที่เติบโตจากความเชื่อ ความตั้งใจและความรับผิดชอบต่อผู้โดยสารเป็นอันดับหนึ่งเสมอ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องลึกผมอยากถามคุณก่อนนะว่า คุณเคยไหม นั่งรถทัวร์เวลากลางคืนเสียงเครื่องเบาคลอกลิ่นแอร์เย็นพัดผ่านหน้าต่างผสมกับแสงไฟริมถนนที่ไหลถอยหลังเหมือนเป็นเส้นแสงในหนังไซไฟ แล้วทันใดนั้นเองคุณรู้สึกว่า การเดินทางคือความสุข ใช่ครับวันนี้ AutoThai จะพาคุณไปเจาะลึกแบบยาวๆสนุกสนุกเกี่ยวกับโชคอนันต์ทัวร์ตั้งแต่ประวัติจุดเด่นรถรุ่นที่ใช้บรรยากาศบนรถประสบการณ์บนเส้นทางยอดฮิตไปจนถึงความรู้สึกเวลาได้ขึ้นรถจริงๆทั้งหมดในคลิปเดียวแบบไหลลื่นไม่ตัดหัวเรื่องไม่ใส่หัวข้อให้สะดุดอารมณ์ถ้าพร้อมแล้วเรามาออกเดินทางพร้อมกันเลย หลายคนอาจคิดว่าโชคอนันต์ทัวร์เป็นเพียงบริษัทเดินรถธรรมดา แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเพราะบริษัทนี้เริ่มจากสายเลือดนักสู้ของคนทำงานตัวจริงในวงการรถทัวร์ เส้นทางที่พวกเขาวิ่งส่วนใหญ่เป็นเส้นทางชื่อดังฝั่งอีสาน เช่นนครราชสีมาเชียงใหม่รวมถึงเส้นทางที่เชื่อมภาคเหนือกับภาคกลางอีกหลายสาย จุดแข็งคือการจัดรอบเดินรถที่แน่น เดินทางตรงเวลาและมีคนขับที่เชี่ยวชาญเส้นทางอย่างมาก ทำให้การเดินทางลื่นไหลไม่ช้าไม่วอกแวกและยังมีเอกลักษณ์เรื่องการใช้รถทัวร์รุ่นใหญ่แรงดีหลายคันทั้งตัวถังจากไทยยานยนต์บัสอินเตอร์หรือเชสซีชื่อดังอย่างสเคเนีย วอลโวที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงความนิ่มและความปลอดภัย จุดที่ทำให้โชคอนันต์ทัวร์แตกต่างจากหลายบริษัทคือความรู้สึกอบอุ่น ที่ผู้โดยสารพูดถึงกันตลอดคุณจะรู้สึกเหมือนมีใครสักคนคอยดูแล แม้แต่เรื่องเล็กๆเช่นน้ำดื่มผ้าห่มการพูดจากันของพนักงานและความใส่ใจเรื่องเวลาหากบอกเวลาออกจริงๆก็จะออกจริงไม่ทิ้งไม่รอคนช้าทำให้ทุกเที่ยวมีมาตรฐานเดียวกันและนี่คือสิ่งที่แฟนรถทัวร์ชื่นชอบมาก เมื่อคุณก้าวขึ้นรถของโชคอนันต์ทัวร์ภาพแรกที่เห็นคือห้องโดยสารสว่างสบาย เบาะนิ่มนั่งแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ไฟเล็กออกโทนสีฟ้าบางๆทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในห้องพักผ่อนระดับพรีเมียม เสียงเครื่องยนต์ของสเคเนียหรือวอลโวที่เดินเบาอย่างมั่นคงเป็นเสียงที่ทำให้แฟนรถทัวร์หลายคนหลงรัก เพราะมันสื่อถึงความมั่นใจ ความปลอดภัยและความนิ่งของตัวรถบนถนนยาว บรรยากาศที่นั่งชั้นล่างหรือชั้นบนก็มีเสน่ห์ต่างกันไป ชั้นบนคือวิวพาโนรามาที่มองเห็นทิวทัศน์กว้างไกล โดยเฉพาะเมื่อรถเข้าสู่โซนภูเขา เส้นทางโค้งที่สูงขึ้นเรื่อยๆแสงไฟไล่ตามทางเหมือนเรากำลังลอยอยู่กลางท้องฟ้ายามค่ำคืน ส่วนชั้นล่างมีความรู้สึกส่วนตัวกว่า สงบกว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนเต็มที่ เสียงลมผ่านตามขอบประตูดังเบาๆช่วยให้หลับสบายยิ่งขึ้น จุดแวะระหว่างทางของโชคอนันต์ทัวร์ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ไม่ว่าจะเป็นปั๊มใหญ่ร้านอาหารหรือร้านของฝากที่คัดสรรมาอย่างดี ให้ผู้โดยสารได้พักผ่อนเข้าห้องน้ำหรือเดินยืดเส้นยืดสายก่อนเดินทางต่อ อาหารส่วนมากราคาไม่แพงรสชาติดี และบางที่ก็มีของฝากอร่อยๆที่กลายเป็นความทรงจำของนักเดินทางไปเลย ส่วนตัวผมคิดว่าเสน่ห์ของโชคอนันต์ทัวร์ไม่ใช่แค่รถหรือบริการ แต่คือ อารมณ์ร่วมของการเดินทาง คุณจะเห็นครอบครัวที่เดินทางกลับบ้าน คนทำงานที่เดินทางไปเรียนหรือทำธุระ คนที่กำลังไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิต ทุกคนอยู่บนรถคันเดียวกันแชร์เวลาเดียวกันบางคนหลับบางคนมองวิวบางคนฟังเพลงบางคนคิดถึงคนที่รออยู่ปลายทาง ทุกอย่างหลอมรวมกันบนถนนยาว และโชคอนันต์ทัวร์คือผู้ที่ทำให้ช่วงเวลานั้นปลอดภัยและมีความหมาย หลายครั้งผมเห็นคนพูดว่า รถทัวร์คือความทรงจำ และผมคิดว่าแนวนี้ใช้ได้กับโชคอนันต์ทัวร์จริงๆ เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กนักศึกษาพนักงานคนต่างจังหวัดคนเมือง หรือคนที่ชอบเดินทางคุณจะมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่เคยนั่งรถทัวร์แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่าชีวิตเรากำลังเปลี่ยนไป บางทีอาจเป็นการเดินทางไปเรียนเมืองใหม่ ไปพบคนรักครั้งแรกไปทำงานครั้งสำคัญ หรือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และถ้าเส้นทางนั้นคุณนั่งโชคอนันต์ทัวร์มันก็ยิ่งเพิ่มความทรงจำที่ดีขึ้นไปอีก พูดถึงเรื่องความแรงของรถบอกเลยว่ารถของโชคอนันต์ทัวร์โดยเฉพาะ Scania K Series นี่คือที่สุดของความลื่นไหลบนทางไกล เสียงเครื่องกลุ่มๆที่มั่นคงเวลาขึ้นเขารู้สึกได้ถึงพลังแรงที่ค่อยๆดันรถไปแบบสบายไม่น่าเชื่อว่ารถหนักเป็นสิบตันจะขึ้นเขาได้ลื่นขนาดนี้ ส่วนวอลโวก็นิ่มมากเรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากพักผ่อนเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายชอบนั่งรถทัวร์กลางคืน อยากได้อารมณ์เงียบๆสบายๆมีเพลงบรรเลงเบาๆ หรือเสียงลมผ่านกระจกแล้วค่อยหลับไปเรื่อยๆ นี่คือประสบการณ์ที่โชคอนันต์ทัวร์ให้คุณได้แบบเต็มๆ และแน่นอนว่าช่อง AutoThai ก็อยากให้ผู้ชมทุกคนได้เห็นความงามของรถทัวร์ไทย ที่ไม่ใช่แค่พาหนะเดินทางแต่เป็นวัฒนธรรมการเดินทางของไทยจริงๆ รถทัวร์คือความคลาสสิกอย่างหนึ่งที่ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ความรู้สึกตอนนั่งอยู่ในรถวิวที่ค่อยๆ เคลื่อนเสียงเครื่องที่มั่นคงและไฟทางที่ทอดยาวก็ยังเป็นความสุขที่แท้จริงของนักเดินทางอยู่เสมอ ท้ายที่สุดนี้โชคอนันต์ทัวร์คือบริษัทที่ผสมผสานความตั้งใจในการให้บริการ ความชำนาญของพนักงานความปลอดภัยของรถและความรู้สึกอบอุ่นที่ทุกคนสัมผัสได้เมื่อขึ้นรถ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้บริษัทนี้เป็นหนึ่งในตำนานถนนไทย ตำนานที่ยังวิ่งต่อไปทุกคืน ทุกวันเพื่อพาคุณไปถึงปลายทางอย่างปลอดภัยและเต็มไปด้วยความทรงจำ และทั้งหมดนี้คือประสบการณ์เต็มๆที่ AutoThai อยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังได้รู้สึกและได้จดจำหากคุณเคยนั่งโชคอนันต์ทัวร์ลองคอมเมนต์ไว้ว่าเส้นทางไหนที่คุณชอบที่สุด เพราะแต่ละคนมีความทรงจำต่างกัน และความทรงจำเหล่านั้นก็คือเรื่องราวที่ทำให้การเดินทางครั้งต่อไปมีความหมายมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปกับ AutoThai